สวัสดีครับนะวันนี้วิธีต่ายมาถอนเงินนะครับทำธุรกิจ ดรอปริช มาประมาณห้าเดือนนะครับแต่ว่าอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับรายได้ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาถอนให้ดูเดี๋ยวเปิดแอปให้ดูก่อนนะครับอันนี้คือแอป ดรอปริช เนาะ อ่าอันนี้คือทำมาประมาณห้าเดือนนะครับรายได้รวมประมาณ สามแสน กว่าบาทนะครับแต่ว่าอันนี้นะครับ เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะ ก็กดถอนเงินนะครับกดถอนเงินไปทั้งหมด ห้าหมื่นแปดพันสี่สิบ บาทนะครับอันนี้หักภาษีไปประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันหกร้อย กว่าบาทนะเงินเข้าจริงเนี่ยนะครับ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับแล้วก็อันนี้นะครับเมื่อเช้านะเมื่อเช้าเงินเข้ามาแล้วเวลาตอน เจ็ดโมงนะครับ ห้าหมื่นห้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด บาทนะครับตรงเป๊ะเลยเดี๋ยวจะมาถอนเงินนะครับเดี๋ยวจะมาถอนเงิน ตื่นเต้นไหมทุกคน มันถอนได้ครั้งละสามหมื่นจะถอนสองรอบนะครับ ถอนสองรอบเพราะว่า ตู้มันถอนได้ครั้งละสามหมื่น อืม อันนี้ออกมาแล้วสามหมื่นออกมาแล้วสามหมื่น นะเดี๋ยวถอนอีกสองหมื่นห้า นี่ครับ ถอนครั้งที่สองอีกสองหมื่นห้า รวมทั้งหมดก็เป็นห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ
นับโชว์หน่อย
อันนี้คือกำไรจากดอกพิษล้วนๆเลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่อยากจะขายออนไลน์นะครับแบบไม่สต็อกสินค้านะแล้วก็บริษัทส่งของให้ก็สนใจติดต่อทักแชทด้านล่างได้เลยนะครับ